นำใบมีดไปวางบนมือที่สามารถเคลื่อนที่ขึ้นลงได้ จากนั้นหมุนที่จับ ลดความสูงของแขนลง เมื่อแขนใกล้กับหินลับ ใบมีดจะเกิดการเสียดสีกัน และบนหินลับจะมีปุ่มเล็กๆเต็มไปหมด เมื่อใบมีดเลื่อนผ่าน ขอบของมันจะถูกลับให้เรียบ ทำให้ใบมีดคมขึ้น เมื่อคุณหมุนที่จับย้อนกลับ แขนจะถูกยกขึ้น พลิกมันอีกด้านแล้วนำไปวางที่หินลับ แบบนี้จะทำให้ใบมีดทั้งสองด้านคมมาก สุดท้ายติดมันเข้ากับมีดโกน ก็สามารถใช้มันโกนหนวดได้แล้ว ลูกค้าทุกคนเอาหัวพิงบนแท่งเหล็ก ช่างตัดผมหมุนที่จับเพื่อขับเคลื่อนใบมีดที่คม เมื่อเครื่องเริ่มทำงาน ใบมีดจะเคลื่อนที่ไปบนใบหน้าลูกค้าทุกคนในแถวนี้ โกนออกอย่างต่อเนื่องจากใบหน้าของทุกคน ในขณะนั้นทุกคนต้องอยู่นิ่ง เพราะใบมีดจะไม่หยุดหรือช้าลง หากมีคนจามขณะใบมีดเคลื่อนที่ เขาอาจจะได้รับบาดเจ็บ หรืออาจจะตัดจมูกของลูกค้าออก ดังนั้นอุปกรณ์นี้จึงไม่เคยได้รับความนิยม นี่คือปืนพกที่แปลก หลังจากเหนี่ยวไก แท่งเหล็กในปืนจะเลื่อนออกด้านข้าง แท่งนี้จะยึดกระสุนในช่องเล็กๆแถวหนึ่ง หลังจากยิงทุกครั้ง แท่งจะเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งถัดไป เพื่อให้กระสุนถัดไปตรงกับลำกล้อง เมื่อรังเพลิงตรงกัน มันก็พร้อมที่จะยิง จากนั้นแท่งจะเคลื่อนที่อีกครั้ง แต่สิ่งสกปรกและเศษเล็กเศษน้อยสามารถอุดตันทางเดินได้ง่าย ทำให้เกิดการไม่ยิง และการเคลื่อนไหวของแท่งขนาดใหญ่จะรบกวนความแม่นยำในการยิงของคุณ ดังนั้นปืนชนิดนี้จึงไม่เคยได้รับความนิยม